ครั้งที่ แปดสิบเจ็ด วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หกเก้า บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบเจ็ด วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้า ทิเชอร์บิกกี้ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจริยบูชา แด่องค์พระกวัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ต่อตั้งตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป กิริสิขรัตเตจัตตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจกาเม ตรุวนาคหาเนเคหะวตุมหิเคเต ปุมมาจยันตุเทวา ชลธารวิสเมยขคัตถปนาคา เททันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุริตวาปรมีสภาปโตสพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปตวา มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุริตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปตวา มหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุริตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสติงปจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัจจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตังโหสียังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสติงปจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัจจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสติเกปเจกคาถาปัสสยมติ อัตโขตาเทวตาเสยยถปินามาภลวาปุริโสสมัจจิตังวาปะหังปสาลยะปสาลิตังวาปะหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุอันติเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตอัตโข ตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคตังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตายิวะอปราจิตสังกติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตัตระภิกโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารติวเนตานิคะเหตวะอันตริยานิราคันติปฏิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปลีขังอินทคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุริสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกเวทัสสุโลกตาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวาเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวอเหภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวาเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตสัตุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวังปเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถปุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวาสัลลินาโลมหังสาวิสมุโนอุทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปสติยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสตาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาถาภิกโวเตจะตปมะกลุงสุตวาพุทธะศาสนังเตสัปปตุโลหุยานังอมนุสานัทัสนังอภิเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานามัตถสุงอภิเกนัตมัตถคุง ทิสาสภาพุทธาอหุงตัญจะสพังอภิญญายาววกิตวานะจักุมันตโตมันตยิสตาสาวเก <coughs> ศาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเทวิชานาถาภิกโวเยวหังกิตยิสามิกิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกาโมภิกุนังสมิติวนังจัสหัสสาหิมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมนาอภิกาโมภิกุนังสมิติวนังสาตากิลาติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกาโมภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสลัสสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกาโมภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกาโมภิกุนังสมิติวนังกุมพิโรราชากหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยัคขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชากหิโกโสภคะสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโถปัสสาสติกันทปานังอธิปติมหาราชายสติโสพุตตปิตัสสะพหาโวอิทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกาโมภิกุนังสมิติวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมปทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะพหาโวอิทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชากุวิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอิทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามงภิกุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุวิโรตปัสสสตินักยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอิทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคตวิรูอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมตาจตุโรทิสาททันละมานาอทังสุวณีกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอากูวัญจานิกาสถามายากุเทนทุเวเรนทุวิภูจะวิภูโตสหจัตโนกามเสโทจะกินุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมันตลิจิตตเสโนจักันทโปนโรราชาจโนสโภ อาคูปัญจสิโกเจวติมพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุวิโมทมนาอภิกามงภิกุนังสมิติวนังอัฏฐกูนาภาสานาคาเวสลาสหตชกากัมพลสัตราอาคู อาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานโคโสปะคะสมิติวนังเยนาคาราเจสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเทวนามัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมมะกสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวกสาเวปจิติสุติติจะปาราโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตตนังสเปเวโรจนามกาสนัยตวาปริงเสนังลาหุปทามุปะกมงสมโยธานิปตันเตภิกุนังสมิติวนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถากมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมตมนาอภิกามงภิกุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลิจะอัสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมกูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมกูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมกูปุรกิตานคตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวัสโบเสโตสโกปาคาบุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสาเปนานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐกูสหปุเทวาชลามกีสิกาลิวะอธิตกาจโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพพินานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามงภิกุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐกูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพพินานัตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามงภิกุนังสมิติวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไกหาปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสตามตาหารกชามิสกา จยสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสติทัสสตากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมนาอภิกาโมภิกุนังสมิติวนังคิมิยาตุสิตายามาคันธกาจยสัสสิโนสัพพิตกาลมัสสิตาชุตินามาจาสวานิมมานะรติโนอาคูอัตคูปรนิมิตาทัสเสติทัสสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอคันจุงเยจันเยสัติสาสหปวุฒชาติมกิลังโอคตินนมนาสวังทะเคโมคะตรังนาคังจันทังวะอจิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิติมโตสหัสนังกุมารโรติโสจะโสภคสมิติวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาปิติตติอุปปโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถาอิสระอากูปเจกวัสวัตติโนเตสัจจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเตเทเวสพัมมะเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันติยังเอถะคันหตาปันตถาราเกนะปันตมตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตะกุจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตละมหัจจะสรังกตวานพิระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังวุโตอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวะวะขิตวานัจจกุมาตโตมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตมาราเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะตปมะกรุงสุตวาพุทธะศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมปิชยุงสเพวิชิตสังคามาพยติตายสสิโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุตาปุตุงคังคาจะสพรหมชัยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุตติอุตตินตินทีชยชยคโกลตลนิสัยนิลไสเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีทะนาเคนทะนาคีปีศาจพุทธกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันตกะชยชยคัจกลนตุรงสุกรภุชงสิหะพยคติปาชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนารีปุระ สุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีทะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังครารัญญาภวเกชยชยวรุณยเกชยชยรักเสสุรภุชเตชา ชยชยพระเมนทคนาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุรโกชยชยนาโควิรุณโกวิรูปโกจันติมาระวิอินโทจะเวนเตโยจักเวโรวรุโนปิจะอคิวโยจะปาจุนโหกุมารโรทัตตรตโกอัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุนตุเตชยมังคลังจโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคะ ชยตถาพรัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปุติมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปุติมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปุติมันเทปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปุติมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจัปปิมโตปราชโยอุโคสยัมปุติมันเทปโมทิตาชยตถาสปัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนกตังสุมังคลังสุปปตังสุติตังสุขโนสุมโหตโตจะสุยิทังพระมจริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิติเตปทกินาปทกินานิกตวานรพันตเตปทกิเน เตอัทธรถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสเปหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวะอัสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสทาหุนตุสุกิตาหุนตุ สัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวารันตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตติยังวิหารติเชตวเนอนาคปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโกภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตตโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสเพสังขาราทุกขติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสเพธรรมาอนัตตติอินทมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนานาวะขเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึง คิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถติตังปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุปรุหเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเจวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตปิงอโหรตามตันติตังตังเวพเทกรโตติสันโตอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริสุจะมริสรีที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุสลังกัมมังสพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเทวะสมิงทาเนอธิกตาทิคายุกาสตาโหนตุ สุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนัคขตาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตถาวิหารมันทะเลเทราจมัจจานวกาจพิกโวสารามิกาธนปฏิอุบาสกากามาจเทสานิกมาจอิสราสปานภูตาสุกิตาโห สุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจันตสัมภวาสังเสตจตาธรรมุปปติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมตราจปุคลาสังโฆโหตุสมโกวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัพพปุญญมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทารังปวิชันโตกาเลเทโวปวัสสตุพุทธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเนเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอันตรชังนิจังรักขันติพุทธกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิตุขาพยปตาจนิปยาโสกปตา <coughs> จะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมหิสัมปตังปุญญสัมปทังเทสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติสิทธิยาทานังทัตทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคตาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ พุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตนังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตนังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตนังสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะติเชนะรักขันธามิสัพพโส <coughs> สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะติเชนะรักขันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยอานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ขอเป็นจงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งกำลังได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ